กราบสวัสดี
เอ้าจะสู้กันเหรอเอามาสิ
เอาสู้ดิ กับกูปะล่ะไอ้
เอ้ยสักหน่อยละกันวันนี้เรามาเป็นหยินหยาง
ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังใช้งาน iPhone 15 Pro มา 2 เดือน ต้องบอกนิดนึง ต้นคลิปคุณน่าจะเห็นไปแล้ว นี่คือ iPhone 15 Series ที่สำหรับผมนะ
อืม
ไม่คุ้มที่สุด
เหมือนกัน
คือ 15 Plus ที่เราว่าแพง ได้จอ 60 Hz
ครับ
พอร์ตเป็น
อืม
2.0 ถ้านับราคาและความคุ้มค่าแล้วก็feeling การใช้งานนะ
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าดีกว่า 15 Pro ดีกว่ายังไง เดี๋ยวไว้คุยกัน iPhone 15 Pro ครับแบงค์
ครับผม
สิ่งที่มันแตกต่างจาก iPhone 15 Pro Max คือ
ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วครับผม
ครับ refresh rate หน้าจอเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่ว่าขนาดนี่เล็กกว่านะครับแบงก์ก็ชอบเล็กๆก็ซื้อไปได้นะครับ
ใช่ อืม ใช่งั้นซื้อเลย
6.1 เนี่ยข้อเด่นมันเลยคือโอเคมันได้เรื่องของขนาดน้ำหนักเบาการพกพาและยิ่งโดยเฉพาะ
ครับ
gen เนี้ยเป็นไทเทเนียม
อืม
ตัวเครื่องก็กลมมนมากขึ้น
ครับ
พกพาง่ายขึ้นมากๆ ตัว CPU ตัว RAM ตัว
ครับผม
ROM ก็คล้ายๆกันเลยกับตัว 15 Pro Max ให้ CPU มาเป็น
Apple A17 Pro Bionic
RAM รุ่นนี้ให้มาเท่าเลยกับตัว Pro Max ให้มาทั้งหมด
RAM 8 ROM 128 นะครับตัว Pro Max เนี่ยให้มาเป็น 256
แต่ Pro Max นี่คือบังคับซื้อนะแต่ตัว
ถูกต้อง
Pro เนี่ยไม่บังคับก็คือให้มาเป็น starter ที่
128
แต่ราคานี่ไม่ start นะ ราคา
ใช่
128 กิกเนี่ยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่
41,900 เดา
น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่ผมซื้อมาเนี่ย 15 Pro ผมนะ ผมซื้อมาเป็น 256 คือกูต้องโดนบังคับเพิ่มเงินอีก step หนึ่งอะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะใช้งานลำบากมาก ตัวกล้องคล้ายกันเลยกับตัว Pro Max ที่ใช้คำว่าคล้ายเนี่ย เพราะมีจุดที่มันแตกต่างกันอยู่ กล้องหน้า 12 ล้าน auto focus กล้องหลังเนี่ย 48 ล้านหลักนะครับ 12 ล้าน Ultra Wide แล้วก็ 12 ล้าน tele
ครับ
ปัญหามันอยู่ตรงที่ตัว tele นี่แหละตัว
อืม
tele เนี่ยของตัว Pro Max เนี่ยจะได้ 5x แต่ตัว Pro เนี่ยได้เท่าเลยกับ gen ที่แล้ว
ก็คือ 3x
ใช่ คือเหมือนจะกักอะไรสักอย่างให้ตัว Pro ไว้ก่อนนะแต่ว่าต้องให้ Pro Max เหนือกว่าอยู่ step หนึ่งแบตเตอรี่
ครับผม
3,100 กว่ามิลลิแอมป์ปะ
น่าจะ
น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ขึ้น
ครับ
spec มาให้แล้วกัน แต่ว่าตัว fast charge เนี่ยแบงค์นี่คือประเด็นอีกเหมือนกันเว้ย
ยังไง
fast charge ที่ iPhone 15 Pro รับได้เนี่ยจริงๆมันคือ 27 นะแต่มันจะ
ครับ
27 แค่ประมาณ 2-3 วิ <laughs> แล้วมันก็จะ drop ลงมาเหลือ 20 ยาวๆ
25 จริงเหรอ
ใช่ ตอนแรกเนี่ยที่ผมเห็นคนที่ไปทดสอบอันนี้มานะ ก่อนที่มันจะโด่งดังในโซเชียลเนี่ยคือน้องมากิ
ครับ
น้องมากิเนี่ยได้ทำคลิป 1 เดือนหลังใช้งานของ 15 Pro มั้ง แล้วน้องมากิค้นพบว่าเวลาเราเสียบชาร์จ มันจะขึ้น 27 วัตต์แค่แป๊บเดียวที่เหลือ
อืม
20 วัตต์ยาว กูไม่เชื่อ เพราะ iPhone 13 Pro ผมตอนที่ทำ VS เทียบกับ 15 Pro เนี่ยมันขึ้น 27 วัตต์นานมากประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเลยมั้งกว่าที่มันจะ
ครับ
drop ลงมา แต่ 15 Pro ตัวใหม่แพ้ 13 Pro เมื่อ 2 ปีที่แล้วกำลังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วเวลาในการชาร์จเนี่ย0ถึง80 เนี่ยเท่าเดิมนะประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งได้ 80%ก็ถือว่าโอเค ไม่แย่แต่ไม่ดี QI 2.0 มีแล้วก็เรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น
งงนะ ครับ
IP68 อะไรพวกนี้ก็มีชิปโมเด็ม 5G ก็ได้เป็นชิปโมเด็ม 5G gen ใหม่แล้ว Snapdragon X70 Bluetooth 5.3 Wi-Fi 6E พอร์ต
ครับ 70
USB ที่เป็น 3.2 แล้วก็น่าจะมีอีกหนึ่งอันที่พิเศษขึ้นมา
นั่นก็คือ
Ultra Wideband 2 นะครับ
ครับ
SOS Satellite พวกนี้ก็มีมาให้แต่ว่านั่นแหละจุดที่ผมไม่ happy คือ spec หลาย ๆ อย่างเนี่ยถ้าเราไปเจาะดูนะ คุณจะค้นพบได้เลยครับว่า iPhone 15 Pro ถ้าเทียบกับปีที่แล้วอย่าง iPhone 14 Pro
อืม
หรือ 13 Pro เมื่อ 2 ปีที่แล้ว
ครับ
คือถ้าไม่นับว่าเป็นพอร์ต Type C ที่เป็น 3.2 อ่ะ คุณเอาแค่กล้องมานั่งคุยกัน เอาความจุมาคุยกันน่ะไม่เหมือนเดิมเลย และเอาไปใช้งานจริงมาเนี่ยหลาย ๆ อย่างนะแพ้ 13 Pro ด้วยซ้ำคุณลองไปดูได้นะครับ ในคลิปรีวิว 13 Pro vs กับ 15 Pro มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปเลย
ครับ
สรุปแล้วตัวไหนมันดีกว่ากันวะพี่ <laughs> คือคุณคิดดูนะ ถ้ามีคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ย
แสดงว่า
ไอตัวที่มันมาใหม่มันต้องใกล้เคียงกับตัวเดิมมากๆสิ ผมเองในฐานะคนรีวิวเนี่ยต้องมานั่ง crop ภาพให้กับผู้ชมดูอ่ะ กูเองยังไม่เชื่อสายตาเลยว่าแบบหลาย ๆ รูปเนี่ยที่ถ่ายมาหรือแม้กระทั่งวิดีโอหรือการเล่นเกม 13 Pro แม่งดีกว่าเหี้ยนั้น 2 ปีนะเว้ย
มันจะขายอะไรอ่ะ
ที่ผมหงุดหงิดสุดเลยนะ คือแบบให้กล้องเดิมมากูรับได้เพราะกล้องมันดี อันนี้พูดตรงนะกล้องมันดีนะครับ
ครับ อืม
แต่ให้ความจุเดิมมาเนี่ยยังไงวะ
เริ่มรับไม่ได้ละ
คืออย่างน้อยอ่ะเข้าใจความหมายอย่างน้อยปะแล้วมันคือเรือธงมันคือตัวท็อปมันคือปี
ใช่
2023 จะข้าม 2024 แต่นี่คือสิ่งที่ผมได้ความจุนี่คือผมแม่งแบบไม่ชอบที่สุดแล้ว ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ USB 3.2 ใช่ไหม10 Gigabit
อืม
แต่สายที่ให้มาคือ USB 2.0 Apple เอาคุณทุกเม็ด <laughs> ก่อนที่ผมจะไปการถ่ายรูป
ครับ
ขออนุญาตแวะ part เกมนิดนึงเดี๋ยวแบงค์เกมจามจะหลับแล้วก่อน
มาเลยเหรอ
คือ part เกมกับ part ความร้อนเนี่ยเป็น part หนึ่งเว้ยที่หลาย ๆ คนถามเข้ามา
ครับ
แล้วก็อยากจะรู้ว่าพี่ในสมัยที่มันเป็น iOS 17.0 iOS 17.0.2.3 อะไรเงี้ยมันดีขึ้นหรือยังวะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราไปถ่ายวิดีโอกลางแจ้งมาแม่งตัดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง การเล่นเกมที่เมื่อก่อนโหพี่แบงค์ถ่ายลง IG TikTok ปะเป็นล้านวิวเลยโหมันร้อน
เออ
50 องศา
ครับ
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมหลาย
อ่ะ
ๆ คนฝากถามมา
ได้เริ่มที่เรื่องความร้อนก่อนความร้อนเนี่ยเมื่อตอนที่มันเพิ่งเปิดตัวประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่เราได้ลอง test เนี่ยวัดได้สูงสุดอยู่ที่ 50.7 องศา
.7 ด้วยนะ
ใช่ในเกม Genshin Impact นะครับแล้วก็
นี่เราวัดกับปืนอุณหภูมิราคาเป็นหมื่นนะครับ
ใช่
ไม่ได้แบบสัมผัสที่ 6 ไม่มีนะ
ไม่มี
มีหลักฐานยืนยัน
สัมผัสที่8อย่างเดียว
ดีนะถ้าเป็นสัมผัสที่เจ็บก็จะเป็นซิล
นั่นแหละ 50.7 องศานะครับผมในตอนนั้นแล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็อัปเดต iOS แก้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องความร้อนนะครับแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเยอะมากจากที่ลองไปเล่นมาในเกม Genshin Impact เหมือนเดิมนะครับความร้อนเนี่ยสุดที่อยู่ที่ประมาณ 47 องศาก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะมากเนาะ
อันนี้ ก็เยอะนะ ถ้า 50 แล้วลดลงมาเหลือ 47 อ่ะ คือถามว่ามันดีขึ้นไหมผมว่าดีขึ้นอีก1 step แต่ถามว่าดีจนถึงขั้นที่แบบเย็นเจี๊ยบไหม
ก็ไม่
คือทุกวันนี้ครับเรือธงมันไม่ได้ร้อนเหมือนสมัยแบบพวก 888 หรือ 8 Gen 1 กันแล้ว
ครับ อันนั้นน่ะร้อนมากแต่
ใช่
iPhone เนี่ย 47 ก็จริงแต่ยังแสบมืออยู่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่เคสคุณไม่ได้ใช้พัดลมช่วยเนี่ยแสบมือแน่นอน
ครับ โอ้โห นี่ไม่อยากจะแทงเลยนะสนุกเลยแสบมือ
เออ
สนุกนะไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ
ก็นั่นแหละ
ก็คือยังมีความรู้สึกร้อนแล้วก็แสบมืออยู่
ร้อน ใช่ครับ
แม้ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ตามแต่
ถ้าเรื่องความร้อนอ่ะผมว่ามันแก้ไขจากเดิมไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับตัว
อืม
Pro Max แล้วเนี่ยตัว Pro Max เนี่ยมันก็จะเย็นกว่า
อืมอืมอืม
แล้วก็จะแสบมือน้อยกว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าจอมันเล็กด้วยแล้วภาพที่มันได้เนี่ยมันแบบนิดเดียวอ่ะแล้วความสว่างหน้าจอมันเปิดได้เยอะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยแบบมีปัจจัยหลายอย่างที่มันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยร้อนเร็วแล้วก็ร้อนง่าย
อืมถ้าอย่างเป็น iPhone 15 ใช่ปะ iPhone 15 เนี่ย
ครับ
sizing เท่ากันนะแต่ความแรงของ
ใช่
iPhone 15 เนี่ยมันไม่ได้แรงเท่าเกมที่มันเปิดได้ก็เปิดได้แค่
ใช่
60 จอก็แสดงผลแค่
60
60 ความสว่างหน้าจอก็น้อยกว่า
60 ถูกต้อง
นิดหน่อยนะครับก็เลยรู้สึกว่าความแรงระดับนั้นด้วย setting เกมระดับนั้นเนี่ยมันทำให้มันใช้พลังงานน้อยกว่าแล้วก็ปล่อยความร้อนน้อยกว่า
ครับ
แต่พอเป็น 15 Pro เนี่ยมัน feeling แบบเหมือนคุณเอาเครื่องยนต์เรือเอามาใส่กับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม
คืออยู่ในร่างที่เล็กเกินไป
คือมันแรงมากอ่ะ
ใช่ทั้งแรงทั้งร้อนทั้งระบายออกไม่ทัน Vapor Chamber ก็ใหม่มี
อืม ครับ เอาไม่อยู่
heat ปง heat pipe ก็ใหม่มี
ครับ
ก็คือเป็นที่มาว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
แต่ว่าเรื่องเกมเนี่ยซอฟต์แวร์เกมมันพัฒนาขึ้นนะ
ยังไงวะเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเกิดเราเทียบกับเมื่อปีหรือว่า2ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดมันร้อนปุ๊บเนี่ยเกินจุดจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะตัดการทำงานมันจะ drop แสงหน้าจอบ้างเป็นก๊อก2ก๊อกบ้างแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่
อืม
drop แสงหน้าจอนะ
ยิงยาวได้
ยิงยาวได้แต่นั่นแหละมัน feel เหมือนแบบมือถือเล่นเกมเครื่องหนึ่งอะที่มันจะยอมให้ตัวมันร้อนมากๆ
เออ
เพื่อที่จะคงประสิทธิภาพเอาไว้แต่ว่านี้เนี่ยไม่ drop แสงก็จริงแต่ว่าภาพก็ไม่ได้ลื่นขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดมันร้อนปุ๊บเนี่ย
อ่า
frame rate ภายในเกมเนี่ยร่วงระนาวระเนระนาดกระจัดกระจาย
เอาแบบเกมที่เราเล่นกันแบบบ้านๆเลยแล้วกัน
RV
RV
ผมบอกเลยว่าไม่รอดเกม2
จริงเหรอ
ถ้าเกม2ปุ๊บเนี่ยจังหวะเข้า fight เริ่มมีปัญหาแล้ว frame rate ตกบ้างละกระตุกบ้างละ
อืม อืม
team fight มั่วบ้างละ
อันนี้บันทึกหน้าจอไหม
บันทึกด้วย
โอ้โห
แล้วใช้ Wi-Fi ด้วยอ่ะอ๋อผมยัง
อ่ะไม่ได้ใช้ 5G
ไม่ลอง 5G ด้วยอ่ะแล้วเปิดแสง50เอาช่
โอ้โห นี่คือช่วยแล้ว
วยละ
เหลืออย่างเดียวที่ต้องทำคือใส่พัดลมนั่นเอง
อันนี้คือจะช่วยสุดๆแล้วนะ
ดังนั้นคนที่จะซื้อไปเล่น RV ปรับสูงเปิด 120 แล้วก็บันทึกหน้าจอจะทำคอนเทนต์หรืออะไรก็ตามแต่
อืม ครับ อืม
ก็ยังไม่สามารถเล่นต่อเนื่องยาวนานได้แบบ 2-3 ตา
ผมว่าถ้าชั่วโมงหนึ่งก็มีปัญหา
เอาแบบไม่ต้องชั่วโมงนะเพราะว่าตาหนึ่งมันแค่15 นาที
30 นาทีมีปัญหาแล้ว
30 นาทีก็เริ่มแล้ว
ใช่แต่คุณเข้าใจไหมว่ามือถือราคาประมาณนี้เราคาดหวังอยู่แล้วว่าเราต้องปรับสูงสุดเล่นได้ดิ
โอเค RV ถ้าเกิดจะซื้อไปเล่น
ครับ
ในวันนี้ก็ยังอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบดีเวอร์ขนาดนั้นใช่ไหมก็คือไอเกมแรกเนี่ยพอได้ลื่นไหมเกมแรก
อืม เกมแรกก็โอเคครับ frame rate ก็เกาะอยู่ที่ประมาณ110บวกบวกแต่ก็จะมีร่วงบ้างเวลาที่แบบเกือบ
อืมอืม อืม
end game แล้วเวลาเราเข้า
อืม
fight หนักๆมันก็จะร่วงลงมาบ้าง
อืมอืมอืมแต่เกม2นี่คือดุบดับดุบดับเลย
เกม2 นี่คือเห็นได้ชัดเลยว่าสุดสวิงริงโก้เลย
เท่าไหร่ได้ประมาณ
จากที่เห็นล่าสุดนะ 55 คือจาก120ตกลงมา 55ก็มีแบบแวบเข้าไปหน่อยแล้วก็ลงมาอีกแวบเข้าไปหน่อยลงมาอีก
55 แล้วขึ้นกลับไปไหม ฟินไหม
ถ้าเอาความรู้สึกเลยนะไม่เท่าไหร่
โอเค
จริง
นี่คือคนที่แบบเล่นเกมจริงจังนะ
ใช่คือถ้าเราเทียบกับ60แล้วมันลื่นแบบ60เลยอ่ะผมว่า60แล้วลื่นเลยอ่ะ
อืม ดีกว่า
มันดูดีกว่า
โอเค
ใช่
ถ้าเกิดว่าจะซื้อไปเล่น RV ใน iPhone 15 Pro
ครับ
ก็แนะนำให้ปรับกราฟิกต่ำ
กลาง ไม่กลางเออไม่กลางก็ต่ำอ่ะ
ต่ำเลย ต่ำไปเลยแล้วก็เปิด120เล่นเอาหรือไม่ก็ปรับสูงแล้วเปิด60เล่นเอาแต่ก็ยังไม่ได้
ครับ อืม
confirm นะครับว่ามันจะนิ่งนะเพราะว่าผมเองเนี่ยเอาไปเล่นมาเนี่ยก็ไม่นิ่งเหมือนกันถ้านับในเรือธงปีนี้นะน่าจะเป็นตัวเดียวเลยที่ frame rate rov ไม่นิ่งอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยๆก็คือพวก PUBG PUBG ตอนนี้เปิด90ได้ยัง
อ่ะ เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้วโอเคนิ่งไหม
ใช่ มันไม่สามารถโชว์ frame rate ได้เนาะแต่เอาความรู้สึกที่เล่นอะลื่นแล้วก็ดีแต่ว่าเวลาเล่นไปสักแป๊บหนึ่งอะมันจะเริ่มกระตุกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันร้อนไวแล้วด้วยเกม
อืม อืม อืม
PUBG เนี่ยพวกรายละเอียดหรือว่ากราฟิกเนี่ยมันต้อง run ตลอดเวลาไม่ได้เหมือน
อืม
rov ที่แบบเรา fix ค่า map เอาไว้แค่นี้
อืม
อันนี้ map มันกว้างแล้วก็มัน run ตลอดเวลาแล้วก็เวลามันไปเจอคนที่เป็นทีมอย่างเงี้ยมันจะกระตุกแบบเห็นได้ชัดเลย
อืมอืม อันนี้เหมือนแบบที่เขาเพิ่งแข่ง PUBG World Tour กันไป
อ่า ใช่มันกระตุกเพราะว่ามันมีผู้เล่นออนไลน์หลายคนจอยเข้ามาแล้วเวลามันโหลดอ่ะมัน
อืม ยิ่งวงสุดท้ายนะ
เออใช่
วงสุดท้ายหรือวงรองสุดท้ายแล้วคนยังเหลือตั้ง 6-7 คนเนี่ยมีปัญหานะถ้าเกิดเครื่องไม่ดีพอ
มีใช่ครับแล้วก็พอมันมีปัญหาการกระตุกอย่างนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้อย่างอื่นอีกหลายอย่าง
เช่น
อย่างเช่นเวลาเราชาร์จบ้านเขาแล้วมันกระตุกเนี่ยก็โดนเขาชาร์จกลับหรือถ้าเกิดเราอยากสเปรย์ระยะไกลเนี่ยเวลาเราขึ้น
อืม เออ
scope ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีอาการกระตุกและตำแหน่งที่เราวางไว้ตอนแรกเนี่ยมันก็จะไม่ตรง
อืม อืมเข้าใจเข้าใจนี่คือคนเล่นเกมแบบจริงจังนะ
เออแล้วก็ ใช่แล้วก็เวลาเราใช้งาน gyroscope เนี่ยพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ gyro เราเนี่ยไม่ได้ดังใจ
อืม
อันนี้จริงนะ
อืม
ส่วนเรื่องที่ดีมันก็มีแหละเออใน
อืมอืมเช่น
หน้าจอมันสว่าง
อืม
แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมี drop ความสว่างด้วยนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าด้วยคำว่า 90 ของ FPS อ่ะมันใช้เยอะกว่า 120 ของเกม mobile แน่นอนเพราะว่าภาพมันต้อง
อืมอืมอืม
render ตลอดเวลา
แล้วแมปเสือกกว้างอีก
นะครับ เออใช่ใช่แล้วก็เสียงมิติเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าดีกว่า
อืม
Android เพราะว่ามันสามารถที่จะแยกซ้ายแยกขวาได้นะครับผมแล้วก็ระบุทิศทางได้ชัดเจน
อืม
ตามสไตล์ iPhone เสียงดีนะครับ
ครับ ก็ไปดูเพิ่มเติมได้แล้วกัน2เกมนี้นะครับในช่องแบงค์เกมจ๋านะตอนนี้เล่นแล้วมันแบบร้อนแล้วมันกระตุกเนี่ยมีให้เห็นอยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะครับก็ถ้าเทียบกับตอนแรกอย่างน้อยสุดอ่ะมันเปิด90ได้แล้วเชื่อนี่เราต้องมานั่งช่วยมือถือราคา
อืม
40,000 ในปี 2023 กันแล้ววะ
ก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
คือแบบอย่าง Snapdragon 8 Gen 2 กับ 8 Gen 3 อ่ะ
ครับ
พอมันเปิด 90 ได้อ่ะตัวไหนที่เปิดได้คือนิ่งมากเลยนะ
ใช่
ผมมันยังไม่เคยเล่น 8 Gen 3 หรือ 8 Gen 2 ตัวไหนเลยที่แบบเปิด PUBG 90 แล้วกระตุกแบบเล่นยาวๆสักครึ่งชั่วโมงอ่ะมึงเคยเจอปะ
ใช่ ไม่เคยไม่เคย
คือถ้าไม่นับไอ้พวกแก๊งจอพับนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าพวกแก๊งจอพับนี่แยกต่างหากเลยประสิทธิภาพเขาจะโดน
ใช่
drop ไปประมาณแบบ 30-40% อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นมือถือแท่งๆปกติด้วยกันที่เป็นเรือธงอ่ะยังไม่เคยเจอ
ครับ อืม อืม
ส่วนใหญ่แล้ว90ก็นิ่งอยู่แล้ว
ครับ
ก็มาแชร์ได้ฟังกันว่านี่คือ feeling การเล่นเกม PUBG จาก iPhone 15 Pro
อืม
ยิ่งถ้าเราไปเทียบกับ 15 หรือ 15 Plus ซึ่งเป็นตัวที่ด้อยลงไปอีก
โอ้โห
step หนึ่งนะ
อืม
15 Plus นี่เล่น PUBG เป็นไงบ้าง
ผมบอกเลยว่า15 Plus เนี่ยเป็นมือถื iPhone ที่เล่นเกมดีที่สุดสำหรับผมเลย
ตอนนี้
ใช่ คือเราไม่ต้องเน้น 90 หรอก เราเอาแค่แบบ
เออ
60 แบบนิ่งๆ หันซ้ายหันขวา ลื่น smooth ใช้งาน gyro ได้ไม่หน่วงไม่ delay ไม่มีปัญหาผมว่าแค่นั้นจบ และอย่างคือ iPhone 15 Plus เนี่ย จอเต็ม
เออ
จอสว่างไม่ drop แสงแล้วก็แบตอึด
แบตอึด
แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือมันร้อนน้อย
เออผมชอบอย่างหนึ่งของ iPhone 15 ก็คือแบบไอ้พวก 15 หรือ 15 Plus อะ
อ่ะ
frame time แม่งดีมาก คือ frame rate อะส่วนหนึ่งนะแต่ frame time เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบทุกเฟรมที่มันออกมา
ครับ
มัน smooth ไปหมด
มันนิ่งใช่
มันนิ่งแบบ 60 ที่นิ่งเหี้ยๆอันนี้ขออนุญาตหยาบนิดนึงแต่ว่าต้องลองเล่นจริงๆเว้ย
อืม
มันเป็น feeling ที่แบบขนาดตัว
ครับ
Pro อะอย่าง 15 Pro ยังให้ไม่ได้อะนี่ก็คือ
อืม
frame time นี่แหละจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาเราไปเข้า PerfDog หรืออะไรพวกนี้ frame time เนี่ยจะมีผลอย่างมาก
ใช่
มันจะบอกเลยครับว่าใน PerfDog มัน junk มันนู่นนี่นั่นอะไรเท่าไหร่ ถ้า frame time ดีเนี่ยพวกค่า junk เลยจะน้อยมากอ่ะก็แชร์ได้ฟังสำหรับเกม
PUBG Mobile
อีกเกมหนึ่ง Genshin Impact
ครับ
เป็นไงบ้างวะ ดีขึ้นไหมเพราะว่าเมื่อก่อน
โอ้
Genshin Impact คือตัวที่ทำให้ iPhone 15 Pro ร้อนจนถึงขั้นแบบแตะ 50 องศาเลย ตัวนี้ดีขึ้นยัง
ตอนนี้ feeling เหมือนเดิม
อืม
ก็คือสำหรับเกม Genshin เนี่ย แค่เข้าหน้า UI แล้วผมบอกว่าไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อืม
ออกมามันก็ร้อน
อืม
แล้วก็เวลาเข้าเกมปุ๊บมันก็จะเริ่มกระตุกแล้ว ถ้าเกิดอยากเล่นให้ลื่นๆอ่ะ เข้าเกมปุ๊บกดเล่นเลย เล่นไปได้สักประมาณ 10 นาที แล้วก็มีปัญหาเลย
ถ้าเทียบกับ 15 พัทล่ะ
15 Plus เอาจริงๆเนี่ยผมว่า feel การเล่นเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยต่าง เพราะว่า
อืม
120 เนี่ยพอเล่นไปสักพักมันก็กลับมาเป็น 60 แล้วก็
อืม จริงๆ 60 นี่คือยังไม่ได้
โดยรวมเนี่ย
60 ด้วยซ้ำอ่ะ
ผมว่า 15 Plus ดูดีกว่า
อืม
คือมันร้อนน้อยกว่า แล้วเวลาเล่นเนี่ยมันยาวนานกว่า
เชี่ย
แต่ถ้าเอาไปเทียบกับ Android ณ เวลาปัจจุบันนี้ผมบอกเลยว่าสู้
อืมอืมอืม
Android ไม่ได้
จริงเหรอ
จริง เดี๋ยวทำคลิปให้ได้ดู
เออเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง
เออ
iPhone 30,000 กับ
ครับ
Android 30,000 ในปี 2024 เอาเป็นว่า Genshin อย่างน้อยสุดก็คือร้อนน้อยลง แต่ความกระตุกในเกมก็ยังมีอยู่เล่นไปได้
อืม
5 นาที 6 นาทีหรือ
ครับ
10 นาทีก็ยัง
อืม
drop จนเหลือ 60 หรือต่ำกว่านั้นอยู่ โอเค โอเค อันนี้คือ RV
PUBG Genshin
ของ 15 Pro
ครับผม แถมนิดนึงได้ไหม
คะแนนอ่ะได้แถม
แถมเรื่องแบตเตอรี่แล้วกัน
เออ ยังไงวะ
แบตเตอรี่นะครับลดเยอะกว่า iPhone 15 Plus แล้วก็เยอะกว่า iPhone 15 Pro Max ก็คือลดไปประมาณ 25-28%
ใน1ชั่วโมงขึ้นอยู่กับการเล่นเกมด้วย
ใช่คือ ใช่ครับ เยอะนะ
เยอะ
เยอะนะ แล้วยิ่งแบบตัวเครื่องเล็กแล้วแบตเตอรี่น้อย ก็ไม่ควรค่าแก่การซื้อเล่นเกม ถ้าจะซื้อจริงๆ ไม่ตัว Plus ก็เป็นตัว Pro Max ไปเลย
เออข้ามไปเลย
ง่ายง่ายกว่า
โอเคอันนี้คือสำหรับคนที่เป็นสายเล่นเกมจ๋าๆเลย
ครับ อืม
สมชื่อช่องเกมจ๋าไม่ทำหาเลยเลยวันๆเล่นแต่เกมมีคนมาคอมเมนต์ด่าอยู่ <laughs> อันนี้แวะนอกเรื่องนิดนึงมีคนไปคอมเมนต์ในช่องไอ้แบงค์บอกว่าอะไรนะเพื่อน
บอกว่ารีวิวอย่างอื่นบ้างอย่าเล่นแต่เกม กูเศร้าเลย
ชื่อช่องอะไร
เกมจ๋า
เหมือนคุณเดินไปหาแม่ค้าขายข้าวแกงแล้วบอกพี่ป้ามันไม่ขายก๋วยเตี๋ยวอะ
เออ ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ป้าผัดไทยจานกูขายข้าว
ว่าไม่น่าจะได้กินข้าวแล้วแหละน่าจะได้กินอย่างอื่นนะป้าขนของด้วยนะ
อะไรนะลูก
ปราณคนคอนทำงาน ถัดไปจากการเล่นเกม
<laughs> ครับ
ก็จะเป็นการใช้งานกล้อง
อ่ะ
ซึ่งผมเล่าไปแล้วนะครับว่าแบบผมเคยทำคลิปเทียบไปแล้ว ระหว่าง 15 Pro กับ 13 Pro สิ่งที่
3
5 Pro ดีกว่า 1 ละก็คือในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเรานับปัจจุบันนะ มันจะมีสิ่งที่ 15 Pro ทำได้ดีกว่า ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานโหมด Cinema
อืม
นะครับที่สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้ระหว่างถ่าย กับอีกอันนึงก็คือการที่เราสามารถต่อ external SSD แล้วบันทึก
อืม อ๋อ
ผ่านพอร์ต Type C ของเขาได้เลย
แล้วก็ลง SSD ได้เลย
ใช่เพราะไม่ตัดต่อ แต่ถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องทำขนาดนั้น ถ้าคุณมี storage ที่เป็น 256 หรือ 512 ก็ไม่จำเป็นก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อพวก
อืม
3 Pro 14 Pro ที่มันเป็น 256 อย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็น เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยไฟล์ของสมาร์ทโฟนเนี่ยคือมันถ่าย Apple ProRes Log ได้นะ แต่เอาไปใช้งานจริงเนี่ยลำบากมาก 1 คุณต้องแรงเหี้ยๆและจะต้องใช้codec พิเศษในการ decode encode
อืม
2 ด้วยขนาดไฟล์เดียวกัน ถ้าเทียบกับกล้องใหญ่ที่ถ่ายแบบไม่ต้องถึงขั้นแบบ H.265 ก็ได้ ถ่ายเป็น H.264 อ่ะแล้วมาเทียบกันอ่ะหรือแบบเอาไว้ง่าย ตัวนี้มันถ่ายได้ 10 บิตใช่ปะแต่เป็นเซนเซอร์แบบสมาร์ทโฟน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับใช้กล้องใหญ่แบบเนี้ยที่เป็นแบบ 8 บิต แต่ถ่ายเป็น S-Log ไปเลย อย่างที่พวกเราถ่ายเนี่ยเราถ่ายแบบ S-Log นะ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดู นี่คือ S-Log ของเรานะครับเราถ่าย
อืม
S-Log 3 8 บิตนะขนาดไฟล์เล็กกว่าด้วย
ครับ
แต่คุณภาพตอนเราไปใช้งานเนี่ยพวกกล้องใหญ่มันดีกว่า
อืม
จริง ๆ อันนี้เราไม่ปฏิเสธเรื่องนี้ ถ้าเทียบนะ ถ้าเทียบฟีเจอร์นะกับ 14 Pro
อืม
ผมให้เลยแบบ 90%เผลอๆคุณแยกไม่ออก ถึงเป็นที่มาครับว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิป 14 Pro vs กับ 15 Pro
ครับ
กูยังหาความต่างอะไรไม่ค่อยเจอทีนี้การใช้งานในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเอาแบบไม่แกล้งกันนะ คุยแบบบ้านๆนะ ในไซส์ขนาดนี้เล็กแบบนี้ และคุณได้ performance กล้องแบบนี้ น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ไซส์จอ 6.1 ที่กล้องดีสุดในโลก อันนี้เราอันไหน part ชมก็ชมนะ อันไหน part ด่าเราก็ด่ากัน คือมันทำได้สุดมากแล้ว เพียงแต่ว่าเวลาคุณไปเทียบกับพวก Pro Max หรือตัวปีที่แล้วอย่าง 14 Pro อ่ะ
อืม
มันน่าเสียดายไปหลาย ๆ เรื่องเท่านั้นเองนะครับ ภาพนิ่งดีไหมดีสำหรับผมนะ ดีแต่ไม่ได้ดีสุดยังมีหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่ชอบ เช่น white balance เพี้ยนอยู่บ้างนิดนึง กับสีสันที่มันออกมาเนี่ยมีความแบบจริงจังไปหน่อย มันไม่มีความแบบเหมือนพวกแก๊ง 15 หรือ 14 หรือ 13 ที่มันจะมีความแบบหวาน ๆ บ้าง สว่าง ๆ บ้างผมว่าน่าจะเหมาะกับ
อืม
type ฝรั่ง
อ๋อ
เอออย่าง type เอเชียของเราเราชอบอะไรที่มันติดขาว ๆ ไว้ก่อน
บิวตี้ไว้ก่อน
เออตัวนี้จะแบบแนวแบบสไตล์แบบเข้ม
ครับ
ๆ เลยอะ
ดิบ
อย่าเรียกว่าดิบเลยเข้มปึ๊ดเลย ส่วนเลนส์อื่นที่ไม่ใช่เลนส์หลักอย่างเช่นเลนส์ซูมอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับราคานี้นะ
ครับ
ผมว่าสู้พวก Android ไม่ได้
อืม
ผมลองไปเทียบกับพวก X 100 Pro Vivo เทียบกับ iQOO 12 เทียบกับ S23 Ultra พวกเนี้ยสู้ไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่ง 15 Pro Max คือ
ด้วย กันเอง
15 Pro Max มันได้สตาร์ทที่ 5 ไง แล้วไกลสุดมันได้น่าจะประมาณ 25 แต่ตอนนี้ได้แค่
อืม
15 ภาพก็จะแตกๆหน่อย
ใช่
ก็เสียดายตรงนั้นไปนะครับเลนส์ซูมคือดีแหละ
อืม
ถ้าถ่ายคนอ่ะดี นี่ยอมรับเลยนะ ถ้าถ่ายคนอ่ะดี แต่ถ้าถ่ายไกล
ไม่ดี
ไม่ดีส่วนเลนส์ Ultra Wide นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
<laughs> ยัง ไง
Ultra Wide เนี่ย auto focus ได้นะครับ มุมมองกว้างเวอร์แต่ว่าเวลาถ่ายกลางคืน
ครับ
detail อะไรก็ยังไม่ได้ดีมากมายนะ คือในยุคปัจจุบันเนี้ยสมาร์ทโฟน
อืม
Android เลนส์ Ultra Wide แม่งให้เซ็นเซอร์มาแทบจะเท่ากับเซ็นเซอร์หลักแล้วแต่ 15 Pro เนี่ยเซ็นเซอร์เลนส์ Ultra Wide ยังถือว่าเล็กอยู่ ถ้านับใน rate ราคา 40,000 นะ
ครับ
ยังถือว่าเล็กอยู่นะครับ การกินแสงในที่มืดเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า มันต้องใช้พลังของ AI เนี่ยเข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ
ช่วย เยอะใช่
พลังดิบเขาไม่เก่งแล้วผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ ultra wide มากนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้ราคานี้เนาะน่าจะดีกว่านี้นะครับในการถ่ายรูปนะวิดีโอเนี่ยเอาแบบเลนส์หลักก่อนนะ
อืม เออ
auto focus กันสั่น DR Action Mode คุณจะเอาอะไรอีกถ้าเป็นสายวิดีโอแบบทำงานอ่ะคุณซื้อเถอะแม่งคุ้ม
Action Mode ครับ อืม
คือวิดีโอ bitrate แม่งดีจริง
ใช่
เทียบแบบผมให้เลยโนหนึ่งเลยคือเรื่องอื่นเนี่ยด่าได้นะแต่ถ้าเรื่องวิดีโออ่ะอย่าด่า
สู้สู้ไม่ได้จริงๆอืม
ต้องยอมแม่งคือเบอร์หนึ่งเว้ย ยิ่งกันสั่นเนี่ยมันเป็นกันสั่นที่แบบเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ gimbal กันแล้วกับ iPhone คุณถือเดินไปเถอะต่อให้ถ่าย
ได้
4K 60 นะก็ยังนิ่งเลยแต่ไม่ใช่ว่าแบบมันจะ perfect อย่างเดียวนะสายวิดีโอต้องบอกก่อนนิดนึงข้อจำกัดของมันเลยคือมันร้อนง่าย10 นาทีตัด
ใช่
คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันแล้วแต่วันแล้วแต่อุณหภูมิข้างนอก
หรือบรรยากาศ
แล้วแต่ iOS version อันนี้คือในการทดสอบจริงๆเราเลยนะ
เออ
เราไม่รู้แม่งตัดไปตอนไหนสรุปคือตัดตอนนาทีที่10ตอนที่เราถ่ายแสงจอมัน drop จนมันมองไม่เห็นแล้วอะ
อืม
ข้อเสียของการที่เรามองจอไม่เห็นนอกจากมึงจะ preview ไม่ได้แล้วเนี่ยมึงไม่รู้มันตัดตอนไหนคือสมมติเวลาเราถ่ายวิดีโออยู่ใช่ปะ
มันก็จะเป็นหน้ากล้อง
มันก็จะเป็นหน้ากล้องว่าแบบเรากำลัง preview อะไรอยู่เนี่ยสมมติเวลาเราถ่ายวิดีโอมันก็จะมีหน้าแดงๆนี่โผล่ขึ้นมาแต่วันที่กู
ใช่
test 15 Pro กับเจมอ่ะกูแตะหน้าจอแล้วขึ้นมาเป็นหน้าเนี่ยกูรู้เลยว่าไอ้เหี้ยตัดตอนไหนวะก็เลยต้องมานั่งดู
ตัดไปแล้ว
replay ที่เราถ่ายกล้อง2มาหรือแล้วก็มาดูในเนื้อไฟล์ว่าอ๋อทั้งหมดมันกี่นาทีเนี่ยมันก็จะบอกนาทีอยู่สรุปได้10นาทีนะครับนั่นคือปัญหาในการใช้งานของมันสำหรับผม part กล้องก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานทั่วๆไปดูหนังฟังเพลงไถ feed TikTok IG พวกนี้สบายนะครับอยู่ในคะแนนที่ดีมากๆเลยแล้วเพราะว่า1ละคุณได้จอ120ซึ่งจอ120ของ
ใช่
iPhone 15 Pro เนี่ยมันดีกว่า 14 ตรงที่ว่า 14 Pro เนี่ยมาแรกๆมันจะโดนล็อกไว้ที่ 80 คือใช้มาปีหนึ่งอะถึงจะอัปเดตให้กลายเป็น120ได้
แต่นี่คือ120เลย
ใช่เดิมๆมาคือ Adaptive 120 ได้แบบอิสระแล้ว
ครับ
ส่วนถ้าเราเทียบกับ 13 Pro 13 Pro จอเขียว
อ่า
ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมหนักๆหรือชาร์จไปเล่นไปบ่อยๆ
ครับ
มีโอกาสแต่ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีโอกาส
เพราะยังไม่มีใครเจอกันหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ก็ยังไม่ถึงปีเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวรอก่อนถ้าแบบไม่อยากเสี่ยงก็ซื้อ Apple Care Plus ส่วนการถ่าย IG Story
<laughs> ครับ
อันนี้คมชัดอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่รักกับ IG ที่สุดแล้ว
อืม
นะครับสาย IG สาย TikTok สาย Reel อะไรเงี้ยซื้อไปได้แค่นั้น
อืมเพราะว่า Android ส่วนใหญ่มันก็มี30เฟรมเนาะ
ไอ้60ลื่นเลย
อืม
ภาพชัดกว่าด้วย
ใช่ เออซื้อซื้อนะครับ
ก็ประมาณนั้นนะประมาณนั้น
หาความคุ้มไม่ได้
กูลังท้อมัน <laughs> ผมว่า 15 Pro Max อ่ะมันมีข้อเสียเยอะก็จริงนะแต่มันอย่างน้อยสุดอ่ะมันก็ได้กล้องที่เป็นเลนส์
อืม
periscope 5x
ครับ
มันยังได้ซูมไกลเอาไว้ขิงกับเพื่อนได้หรืออย่างน้อยสุดเวลาเล่นเกม
อืม
rov ตา 2อ่ะมันก็ไม่ได้ร่วงหนักเท่ากับ 15 Pro ไอเนี่ยคือแบบคุณได้ฟีเจอร์กล้องเดิมเหมือนกันเลยกับ 14 Pro
อืม
การเล่นเกมแม่งหนักกว่า 14 Pro ด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งแบบการใช้งานโซเชียลทั่วๆไปเนี่ยถ้าคุณไม่ได้
ไว้อะไรอยู่นะ
worry ว่าจะต้องใช้
<laughs> อืม
Type C คุณไม่ได้ worry ว่าจะต้องเป็นเฟรมไทเทเนียมหรือคุณไม่ได้ worry ว่าคุณจะใช้ Action Button มันก็แทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยเอาจริง
ถ้าอยากได้ไทเทีย
มึงก็ซื้อหัวแปลง C to Lightning มาใช้
แก้ปัญหาถูกจุดนะเนี่ยอยากได้ไทเทอะ
มึงก็ตั้ง wallpaper เป็นวงไทเทเนียม สามารถไปดูเกมเพิ่มเติมได้ในช่องแบงค์เกมจ๋า
ครับผม
นะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากไปดูรีวิวเทียบกัน4รุ่น
ครับ
15 15 Plus 15 Pro 15 Pro Max สรุปก่อนซื้อ
อ๋อ
เทียบกันในแต่ละเรื่อง
มีแล้วนะ
ก็ไปดูได้ในช่อง guzap แล้วกัน
ครับ
นะครับอย่าลืมครับกดติดตามช่อง Tump Yung เกมจ๋า guzap แล้วก็ IG TikTok ของพวกเราขึ้นมาให้นะครับคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์
ใช่ ใช่
กูว่าหลังๆมาคลิปไม่มีสปอนเซอร์เริ่มเยอะกว่าเพื่อน
เพราะว่า
บริษัทเราเริ่มจะล่อแร่วะ
<laughs> ถ้าคลิปนี้มีสปอนเซอร์กูว่าสปอนเซอร์ก็ไม่เข้า
ทำไม ซัดกันตั้งแต่หัวยันจบ
<laughs> มึง ผมด่าขนาดนี้
เจอกันคลิปหน้าอยากดูอีกก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวทำให้อีกคลิปนึงหลังจากนี้
จริงๆเราต้องบอกด้วยว่าสำหรับคนที่ซื้อ iPhone 15 ไปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้มาคอมเมนต์ได้นะครับข้อดีข้อเสียหรือสิ่งที่ควรรู้คนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อควรรู้เป็นยังไงบ้างนั่นแหละก็ใครเป็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อแบบประกอบการตัดสินใจของคนที่กำลังเข้ามาดูคลิปนี้
มาคอมเมนต์ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตั้มกระจู
แบงค์กระจู
ลาไปก่อนสวัสดี
ลาไป โสดกู
เฮ้ยเราลืมพูดถึงชื่อช่วงเราปะวะ
กูรู้จัก
จ้างมันเดี๋ยวชื่อช่วงเดี๋ยวขึ้นมาให้เป็น intro แล้วกันนะ